เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ โครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณหอประชุมอำเภอปราณบุรี โดยมูลนิธิกาญจนบารมีร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข จัดทำโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส สี่ หน่วย สี่ ภาคทั่วประเทศ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเจริญพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายทักจันชูกินสาธารณสุขอำเภอกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ ให้ว่าที่พันตรีอภิญญาศักดินันท์นายอำเภอปราณบุรี ประธานในพิธีได้ทราบ โดยโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส สี่ หน่วย สี่ ภาคทั่วประเทศ พร้อมรับฟังความรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของมูลนิธิกาญจนบารมีและโครงการจากนายแพทย์สมคิดเพ็ญพัฒนกุล ประธานมูลนิธิกาญจนบารมี ซึ่งมูลนิธิกาญจนบารมีได้รับเงินบริจาคจากประชาชนและอสมทั่วประเทศรวมทั้งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ในการจัดซื้ออุปกรณ์หน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยขบวนรถหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ ประกอบด้วยรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ รถนิทรรศการและให้ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านม รถตรวจและสอนการตรวจเต้านม โดยแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แบบประสิทธิภาพสูง จากข้อมูลสถาบันมะเร็งแห่งชาติ พบว่าปัจจุบันมะเร็งเต้านมเป็นสาเหตุการป่วยและตายอันดับหนึ่งของสตรีไทยซึ่งสาเหตุการป่วยด้วยโรคมะเร็งเต้านมยังไม่ทราบแน่ชัด และการป้องกันมะเร็งเต้านมที่ดีที่สุดคือ การตรวจเพื่อค้นหาให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งการตรวจมี สาม วิธีคือ หนึ่ง การตรวจเต้านมด้วยตนเอง สอง การตรวจโดยบุคลากรทางการแพทย์ สาม การตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านม การตรวจเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพที่สุด แต่การให้บริการยังไม่ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย การตรวจเต้านมด้วยตนเองจึงมีความสำคัญ สามารถพบความผิดปกติได้ตั้งแต่เนิ่นๆ หากได้รับการวินิจฉัยและรักษา ตั้งแต่ระยะที่ยังไม่รุกลามหรือแพร่กระจาย จะลดความรุนแรงการเป็นมะเร็งเต้านม และสามารถรักษาหายขาดได้ถึงร้อยละแปดสิบถึงเก้าสิบ ซึ่งออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ ครั้งนี้ให้บริการแก่ประชาชนอำเภอปราณบุรี ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สอง วัน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอปราณบุรี มีกิจกรรมอาทิสอนสาธิตทักษะการตรวจเต้านมด้วยตนเอง ประชาชนฝึกปฏิบัติตรวจเต้านม เยี่ยมชมนิทรรศการ รถนิทรรศการ และให้ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านม รถเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่พร้อมให้กำลังใจแก่สตรีกลุ่มเสี่ยง ชี้แจงการดำเนินงาน พร้อมทั้งให้ความรู้เกี่ยวกับตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเจ้าหน้าที่มูลนิธิกาญจนบารมี